สวัสดีค่ะ พบกับช่องกัญญาวีชาแนลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีเสียงอื้อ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 ข้างนอกเข้ามานะคะ เพราะว่าแมคโครนี่ทำถนนอยู่หน้าบ้านนะคะทุกคน วันนี้ จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบไฟ เห็นซากคันไทยแล้วเศร้า <laughs> ทุ่งนา ทุ่งนาร้างอ่ะทุกคนทุ่งนาร้างซะแล้วนะคะโอ้โห เรื่องแค่นี้นะคะเรื่องของครอบครัวมันไม่ได้เรื่องใหญ่เรื่องโตนะคะโอ้โหพ่อนะคะ พ่อลอรีเอนะคะไปส่งการบ้านนะคะทำไมแม่ถึงไม่ยอม <laughs> ทำไมแม่ถึงไม่ตรวจการบ้านให้ล่ะคะมันต้องตรวจนะคะ อุตส่าห์ไปส่งการบ้านไม่ยอมทำการบ้านเขาก็น้อยใจนะคะแถมยังให้ เงินไปอีกนะคะทุกคนโหให้เงินออกไปข้างนอกอีกไปทำการบ้านข้างนอกนะคะ เราก็มีความรู้สึกอ่ะเขาก็มีความรู้สึกกันนะ เรื่องแค่นี้นะคะต้องถึงขั้น เลิกรานี่เอสว่าในครอบครัวนี้มันไม่สมเหตุสมผลนะคะทุกคน มันไม่สมเหตุสมผลมันต้อง เยอะกว่านี้นะคะเยอะกว่านี้ ง่ายๆเลยแม่มาแก้ปัญหานะคะแบบง่ายๆเลยเขาส่งการบ้านเราก็ทำตรวจไปเลยกาถูกตั้งแต่ ถ้ามี100 ข้อกาถูกให้ทุกข้อไปเลยแม่ส่งเท่าไหร่ทำเท่านั้นส่งเท่าไหร่ทำเท่านั้นส่งไปส่งมานะวันไหนไม่ส่งแล้วทำเรื่องอ่ะแม่ ทำเรื่องเลยนะคะ ทำคือต้องส่งอ่ะ ตั้งกฎกติกาไว้ต้องส่ง3นะคะต้องส่งการบ้าน3 รอบต้องให้ได้คืน3 รอบนะคะทีนี้ ดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะคะ มันจะไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวเมื่อนั้นแหละนะคะต้องเสร็จแม่แน่นอนถ้าทำไม่ไหวนี่เราอ้างเลยนี่ต้องมีอะไรสักอย่างมาเปลี่ยนแปลงนี่ใจนี่ไปทางอื่นโน่นนี่นั่นเราก็หาเรื่องไปได้นะคะทุกคน <laughs> นี่พูดสนุกสนุกนะคะไม่มีอะไรมากมายนะคะมาแนะให้ ไอ้นี่นะคะตอนนี้นี่น่ากลัวนะเรื่องในครอบครัวนะคะตอนนี้น่ากลัวนะ มีแต่ปากนะคะหูตาก็ไม่มี <laughs> มันมีแต่ปากหูตามันก็ไม่มี <laughs> ทุกคนเวลามันหิวขึ้นมามันจะกินอย่างเดียว เรื่องจริงนะคะ ทุกคนเรื่องจริงนะคะไม่ได้มา เวลามันหิวมันจะต้องกินมันกินไม่ได้จะต้องกินยังไงเวลาหิวนี่นะคอแข็งขึ้นมานะคะ ทุกคนพอได้กินแล้วคออ่อนนะคะคออ่อนนะไปปลุกมันก็ไม่ตื่นอะไรมันก็ไม่เอามันสายหัวหมดแล้วมันกินอยู่อย่างเดียวนี่แหละตอนนี้อ่ะทุกคนเอ้ย หูตาไม่มีปากนี่จับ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 นะคะ ชอบด้วยนะชอบของที่มัน รสชาติใหม่ๆนะคะผิดกลิ่นนี่อย่างนี้อย่างชอบนะคะชอบมากอ่ะนี่ตอนนี้อ่ะ เอ้ยแอดก็งง <laughs> แล้วไปฟังข่าวมาว่า เขาส่งการบ้านไม่ยอมทำทำไปเลยทำให้เข็ดไปเลยค่ะทุกคนทำไปเลยทำให้เข็ดไม่ทำวันไหนแล้วก็เป็นเรื่องเมื่อนั้นแหละ ชอบนักใช่ไหมชอบนักใช่ไหมนะคะ คนเรานี่ ของอย่างนี้ไม่ว่าวัยไหนนะคะทุกคนไม่ว่าวัยไหนอ่ะมีกันทุกวัยนะคะ ผู้หญิงเรานี่หลายเรื่องนะเกิดมาเป็นผู้หญิงนี่งานบ้านก็ต้องทำนะคะ การบ้านก็ต้องทำนะคะทุกคน งานบ้านงานเรือนดูแลครอบครัวลูกเต้านะคะ การบ้านก็ต้องตรวจให้นะคะทุกคนตรวจให้ทีๆไปค่ะเราเป็นแม่บ้านที่ดีตรวจไปเลยตรวจให้ทีๆอย่าให้มันผงกขึ้นมาได้อะทุกคนอย่าให้ผงกหัวขึ้นมาได้ อ่ะทีนี้ จะมีข้ออ้างตรงไหนอ่ะ จะมีข้ออ้างตรงไหนที่จะมาหาเรื่องที่จะต้องมาแยกทางกันนะคะมาทำให้ครอบครัวแตกสลาย มันไม่ได้ตรงนี้อ่ะ เราเป็นผู้หญิงนี่เรา ยังไงเพื่อครอบครัวเราต้องสู้เราต้อง อดทนนะคะทุกคนอดทนทุกอย่างถ้าเราทำดีที่สุดแล้วนะคะทำดีที่สุดแล้ว เขาก็ไม่มีข้ออ้างตัวไหนอ่ะที่จะมามีข้อแม้กับเราได้นั่นบกพร่องนี่บกพร่องนั้นบกพร่องไม่ให้ขึ้นตัวนั้นค่ะทุกคนไม่ให้ขึ้นตัวนั้น ไม่ให้ขึ้นตัวนั้นแต่ถ้าพลาดเมื่อใดแล้ว คอยดูนั่นแหละจะได้รู้เรื่องกับเบื้องร้าวกันแน่ๆนะคะทุกคน คนเรานี่ก็แปลกเหมือนกันเนาะ ตรวจให้ทีๆการบ้านเขาส่งมาตรวจไปเลยตรวจ เผลอๆเนี่ย กำชับไว้เลยคืนไหนไม่ส่งการบ้านมีปัญหาและผู้ชายนี่นะคะทุกคนผู้ชายเนี่ย ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะทุกคนหนึ่งงานหนักเขาก็ต้องทำแทนเราอยู่แล้วงานหนักงานเบางานอะไรที่เรานั่นเขาต้องทำมันจะเอาเรี่ยวแรงจากไหนนักหนาทุกคนใช่ไหมมันจะเอามาจากไหนนักหนาทำไม่ได้อยากนักใช่ไหม ชอบส่งดีนักการบ้านใช่ไหม บังคับให้มันส่งทุกคืนดูสิให้มันส่งทุกวันอะวันไหนไม่ส่งแล้วมีปัญหาแน่ เอาให้เอียนกันไปเลยค่ะทุกคนเอาให้เห็นหน้าแล้วก็ คือส่ายหัวไง ส่ายหัวอย่างเงี้ยทุกคนโอ้เห็นหน้าแล้วเหม็นเขียวเลยเอาให้เห็นหน้าเราแล้วเหม็นไปเลยอ่ะทุกคน ก็ไม่ได้เข้าข้างไหนออกข้างไหนนะแต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะทุกคน แต่นี่เห็นได้ข่าวว่าแม่ให้เงินไปด้วยอ่ะให้เงินเขาไปด้วยอ่ะไปนอกบ้านแต่ว่า คืนแรกเขาไม่ไปนะเขาไปคืนสองนะคะทุกคน คืนแรกสงสัยลองเชิงก่อนค่ะทุกคนคืนแรกไม่ยอมไปนี่ลองเชิงก่อนว่าดูที่ว่าเขามีทีท่ายังไงบ้างอะไรยังไงนะ คืนแรกก็ลง อย่างเชิงพอคืนที่สองโอ้ย โลดละค่ะนี่ดีนะ ไปคืนสองอ่ะของเรานี่ไม่ต้องให้เงินลำไปเองอ่ะทุกคนมันมีกันทั้งนั้นแหละค่ะของแบบนี้มีหมดทุกคนแหละ ผู้ชายมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนแต่บางคนที่เขาทำใจได้เขาก็ทำใจได้เขาเฉยๆเขาก็ ไม่มากปกตินะคะ แต่ถ้ามันจะเอามาทำเป็นข้อหลอกข้อที่ให้ครอบครัวมันแตกแยกและมันบานปลายนะคะ มันก็ไม่สมควรหรอกเรื่องนี้ ไม่สมควรคุยกันได้แหมเรื่องนี้นะคะ เราคุยกันอ่ะชาวบ้านคุยกันยืนนั่งคุยกันเราผัวเมียนอนคุยกันนะคะทุกคนเราก็ต้องเคลียร์กันได้ ไม่มีของใครคนไหนหรอกผู้ชายนะ นี่ว่าน้อยนะแอดว่าน้อยมากที่จะเรียบร้อยเหมือนกับผ้าพับอย่างนั้นอ่ะ แอดว่ามันไม่มีหรอกมันก็ต้องมีมั่งแหละนอกลู่นอกทางนะ นิดนิดหน่อยหน่อยพอเป็นน้ำจิ้มนะคะทุกคน พอเป็นกระใสอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปซีเรียสมากเอาครอบครัวไว้ก่อนนะแม่แล้วพยายามตรวจการบ้านบังคับตรวจเลยชอบนักใช่ไหมตรวจให้ตายไปเลยอ่ะตรวจให้ตายตรวจให้แบบว่าหน้าเหลืองหน้าเขียวไปเลยเป็นลมเป็นแล้งไปเลยแม่เอาแบบนั้นแหละดี ลองดูสิ แต่ใจเราก็ต้องไม่มี ไม่วอกแวกนะใจเรานี่ถ้าใจเราเป็นหนึ่งถ้าใจเรายืนหนึ่งนะคะทุกคนเรื่องแบบนี้มันไม่เกิดนะคะเราต้องยืนหนึ่งนะคะทุกคนก็สงสารกันทั้งคู่เลยนะคะทุกคนสงสารกันทั้งคู่แหละ ว่า เหตุการณ์แค่นี้นะคะเหตุการณ์อย่างนี้อ่ะเอสว่าไม่สมควรที่จะให้เขาขุดคุยนะคะทุกคนให้เขาขุดคุยเอามาพูดเอามาคุยกัน ถล่มกันในโลกโซเชียลนะคะอกคงอกขาว มันไม่สมควรอะเรื่องนี้ไม่สมควรนะคะเรื่องของเราผัวเมียเรื่องของครอบครัวเราเล็กๆนะคะ เราจัดการของเราได้นะคะทุกคนเราก็ต้องจัดการของเราได้คุยกันพูดกัน มันก็ ทำไมจะคุยไม่ได้ คนเราอยู่กันมาไม่รู้กี่ปีแล้วเป็น20-30 ปีแล้วทำไมอ่ะมองหน้าก็รู้ใจ มองตาก็รู้ใจแล้วค่ะ ทุกคนมองแค่ตานี่ปากไม่ต้องพูดก็รู้กันแล้วนะคะ อยากกินเปรี้ยว อยากกินหวาน อยากกินเผ็ด อยากอย่างโน้นอย่างนี้จัดไปเลยแม่จัด เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยเธอ แอดเข้าไปฟังแล้วแอดก็ขำขำนะเกิดเรื่องอย่างนี้มานะ แอดนี่ก็ขำขำขำจริงๆขำมันเป็นดูแล้วมันเป็นเรื่องไร้สาระนะคะ มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่แล้วแต่ทำไมมันกลายมาเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เอามาพูดเอามาคุยข่าวเอาไปออกทีนี้มันไม่แค่นั้นละมัน ขุดบอกแล้วนะถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยมันขุดหนูแหละมันขุดถึงท้องพญานาคนะคะทุกคนขุดไม่รู้ลงไปกี่ชั้นนะขุดลงไปไม่เหลือนะคะ คนที่เสียก็ไม่ใช่คนอื่น คนที่เสียก็ไม่ใช่อื่นไกลมันก็เป็นตัวเรานี่แหละ มันไม่มีคนอื่นแล้วค่ะ ทุกคนนะคะ ก็บอกแล้วนะคะ เลิกกันเรื่องอื่นนี่เพราะว่ามาเรื่องตรงนี้นี่โหแบบ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ บอกแล้วตอนนี้หูตาไม่มีมันมีแต่ปากนะคะ ทุกคนมันจะกินไปเรื่อยเลยชอบ ของใหม่ๆนะคะ ชอบของใหม่ๆนะคะเผลอๆไปเจอของใหม่ติดใจยาวไปเลยก็มีนะคะ ทุกคนทิ้งลูกทิ้งเมียก็มีนะตอนนี้นี่สำคัญนะ อยากกินของดีๆกินของแพงๆนะคะ มีแต่ปาก จะได้กินแล้วแหม ว่านอนสอนง่ายมันนอนหลับพุดคูอ่ะ นอนหลับนะ สบายเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ไม่ใช่ว่าเอาเรื่องอันโน้นมาคุยนะคะ นี่คุยกันแบบสนุกสนุกนะ คุยกันแบบสนุกสนุกว่าเรื่องแบบนี้นี่ ให้เอามาพูดเอามาคุยกันนะคะ เป็นเรื่องสนุกสนานนะคะ ทุกคนมันก็ไม่สมควรนะคลิปนี้ก็แอดก็ จบแต่เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ